สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ เหตุการณ์นี้ไม่น่าเกิดขึ้นเลยรถติดแล้วพี่น้องครับ มาท่านได้คำด้วยนี่ รถติดแล้วรถติดแล้วยอดมาก นี่เป็นไงล่ะ ที่สุดครับวันนี้นะฮะ รถติด รถติด รถติดรถติดรถติด บรรยากาศช่วงค่ำๆพี่น้องครับกำลังเดินทาง ไปอยู่ที่หลังเวที มองจอดรถกับเวทีอยู่ไกลกัน อุ้ยอุ้ยคนแก่ เมืองคนแก่ คนแก่
แม่งบอกกล้วย ซื้อจริงมึงมา
<laughs> มา
เอ้ากูกับบุ้มไม่ล็อกคือมึงเนาะ
อุ้ยไม่หรอก
ไม่ล็อกเน่าๆนั่น
อุ้ย
ไม่ล็อกที่บ่แข็งน่ะ
อุ้ยกระเจ้าห้องอุ้ย ก็พูดความจริง
จะไปกดเงินเดี๋ยวนี้
ก็พูดความจริงเกินไป รถติดแล้วครับรถไหลแล้วครับตอนนี้เมืองพี่น้องครับโอ้ยบรรยากาศ คนเยอะมาก อุ้ยอุ้ยเต้นแล้วเต้นแล้วเต้นแล้วอ้าย จักเต้นใช่ยังดอกสัน
หูแตกวันนี้แต่เพลง
เอาตีได้ยินแต่คนเบาเนาะ <laughs> โอ้มีหัวใจซัด ของหลายๆเนาะ เต้นเพลงจีนอ่ะเพลงจีน จักแมนบ่แมนหรือว่าไปสั่นละ <laughs> ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวานะครับพี่น้องครับ โอ้ยจะขายอย่างเป็นขายอย่างแน่เนาะ โอ้ยมีหอดหมูน้อย หมอยนู่ หมูน้อย
พักขายดีขนาดเลย
เนาะเพิ่นมัก โอ้ย
20 20เลยจ้า20ไปเลย
เพิ่นขาย50โอ้
50 สิ
<laughs>
ผัก20แล้วถุงละ20 20ไปเลยจ้า
โอ้
30ก็มีจ้า
เออ20 บาท 20 บาท
ยอดเลยจ้าโอ้ปักตัวไปแต่ต่ำให้
เนาะ3 อย่าง 50
3 อย่าง 50ไปเลยจ้า
เออ
วันสุดท้ายแล้ววันสุดท้ายแล้ว
นี่ละต้องไว้นี่ละ
เอ้าก็เป็น
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
แล้วก็เปิดแล้วนะครับการสอด
บัตรเลขบัตรเนี่ย บัตร200 บาทโอ้โหคนบัตร200 บาทครับไม่น่าเชื่อนะครับทุกคนนะ แทบช็อกเลย เอาหอดโอ้ยอยากว่าหากินง่ายนะวะก็หอดจะไหนหอดช่วงกันคลิปนะ โอ้ทางเข้าทางเดียวนะฮะทุกคนขนลุกนะขนลุก อ้าวสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ดีแล้วดีแล้วครับดีขึ้นแล้ว เวทีเสร็จแล้วครับ เล่นเลยครับเล่นเลย เล่นเลยครับเล่นเลยครับเตงขึ้นเลยครับขึ้นเลยเปิดเครื่องเสียงเลยครับ ตุ้มตามเลยครับเตงอุ้ยอุ้ยถ่ายคลิปด้วย อุ้ย โอ้เนาะ
มาแคบเดหนึ่งตารางว่า
อ๋อครับโอเค
เป็นสั้นขึ้นเป็น
ยุงสีเนาะไอ้นั่งยุงสีไหม
นั่งเป็นสั้น
นั่งยุงสี นอนในท่าเดียวห้ามติง สวัสดีครับสวัสดีครับ นอนในท่าเดียวห้ามติงเพราะมันกว้างแฮง โอ้เวทีเรามีสิงซาสวรรค์อยู่ข้างหลังนะเป็นฉากใหม่นะฮะประดับใหม่นะฮะ เออเห็นปะสวยเลยขั้นไทยคลิปมานี่มาแรง สวัสดีครับ
แต่ว่าจริงช้ามันน่ากลัวมากเลยนะมันเป็นแบบว่าไม่คุ้มไม่อะไร
มันใหญ่เวทีใหญ่แล้วก็อันนี้ด้วยนะฮะใหญ่มันก็ใหญ่ง้ำกัน ป้ารถนี่คือเขามาได้ปะ เก่งจัง สุดยอดดี วันนี้เราก็มาที่หลังเทวีแล้วโอเวทีนะฮะ คุณแม่สวัสดีครับ โอ้มาได้เซยของแท้
เดี๋ยวเอากาแฟไปชงได้ดิ
วันนี้พื้นที่ข้างหลัง
สวัสดีครับ
ประหยัดประหยัดใช้ช่วยกันนะฮะ เดินให้แคบๆหน่อยอยู่ หดตัว
แคบนะ
หดตัว
ไปเฟย
ป้าพี่น้องมันกระจอกครับโพด
โอ้อยู่ฝั่งนู้น
ทำไมมันจ้ออย่างนี้ล่ะเนาะ เออ พื้นที่มันก็จ้อเกินไปอะนะ จ้อเกินไปแล้วครับ
ห้องนี้ละ
ใส่หนูนั่งใส่
นั่นนี่
เอาติ
ใช่แล้ว
อุ้ยคนแก่โอ้ คือบอกก็คนอันนี้ใช่ปะ โอ้ฮ้อน อากาศร้อนมากครับสุดยอดมากเลย โอ้คือเอาเครื่องดนตรีมาทิ้งไว้นี่เนาะ โอ้ลืมเอาเครื่องดนตรีมานำ รถบัสจอดห่างจากนี่8 กิโล
มันเป็น8 กิโลได้ไอ้
เท่าไหร่
สมันแพง
เออซ้ำบานแพง โอ้600 กิโลเลย
ขนาดเตยยังกลับไปกับมาแหม
<laughs> จะกูเป็นยังหรอกูไปก่อนไอ้ซาลาอีกไหม
ยังไง
อะไรอะอะไร
เนี่ย
เจะของหิวแย่ติ อ้าวเด็กเด็ก มีเด็กนั่งเฝ้าแล้วจุง
ย่างกลับไปก็เมากับ 600อยู่ได้ไอ้
เนาะ
อ๋อ
คนแก่ทำเด็ก
อุ้ย คน
ยังไม่จอดอยู่ไกล
ยังพอโอ้ยไอ้โอ้ย
กูอยากพ่อวันนี้เอา
โอ้ขอโทษ
แม่
กันช่วงเศร้าดิพอนะ เฮ้ย
ทำไมในช่วงเดี๋ยวแม่
เออ
มาหาอะไรกิน
ไปหาน้องกินก่อนเลยข้าวเหนียวกับข้าว
เออ
เห็นหลอยบ้านว่าที่ภาษีคนอยู่สักขาซักหัวลูก
โอ้แม่เอ้ย
หิวน้ำพร้อม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
หิวน้ำ
ไข่กับแก้เหรอ
โอ้ยกินจะได้เสียหายเนาะคนละหย่อนกินน้ำขาวกับบ่เศร้าเด่น
อู้เหล็ก พัดเหงื่อแตก
มันย่างไปรถบัสนี่ค่าลากได้นี่
เอออีหลีเหงื่อแตกเลย
ว้าปวดขา
ฮ้อนอีหลี
นั่งเสีย
ฮ้อนคักอุ้ยยางซื้อเหงื่อไหลออกหมดเลย
ไอเอกกูได้ยกให้มัน
บ่เอกถึงที่สามยก
สร้าง
ตะเกียบเรา
ไปเห็น สาม
โหก็อาบน้ำมือหันไหม
โอ้ยไง สนุกกันแย่แล้วล่ะ
อีหลี
เป็นยังไงใช้เราไปสูง
จัก ไปลงคลิปใส่บน ได้อะไรกิน พ่อดีครับ
อุ้ยมีคนเดียวบอกมองขายน้ำกันอะไร
อุ้ยอาหารคนมีอายุนะไปก่อน
ขอชิมแน่ ค่ะเอาไปพอแล้วหิวเขา
โอ้เสียงหัวแหม
ผมขอโทษครับผมบ่เล่นนะ พูดผู้บ่าวโทรหาเน้นหน่อยยวดไหม อ้าวล่าสุดนั่น
นั่งหนาเจ้าหนาเลยสามแท่ง
อย่าลืมเด้อสังฆทานที่เสียวมาฝากมือนั่นเด้อซื้อมาให้แน่ ก็ผัดไตจีวรสวยๆอุ้ย เหี้ย คนแล้วมีความสุขยิ้มไปเปื่อยบอกกับเพื่อนหน่อยอยู่วัด อยู่สุรินทร์นะอุ้ย
บอกกับน้องพอหรือเปล่า
เอา เหมือนเรายิ้มหน่อยยิ้มใหญ่เลย โอ้ เออ โทรคุยกับหลวงพ่ออยู่ สวัสดีครับสวัสดี เอาพ่อก็คิดต่อไปครับ